ความรู้มาแนะนำนะครับจากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone กันอยู่นะครับ หลายๆครั้งที่เราอาจจะเผลอไปเปิดไฟฉายไว้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งผมเองก็เป็นคนตาบอดตาใสคนหนึ่งบางทีก็ไปเผลอเปิดไว้ อย่างเช่นผมหยิบ iPhone ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ
12:21 นาที
ในหน้าจอล็อกเนี่ยจะมีเมนูที่เดี๋ยวขออนุญาต
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
แสดงหน้าจอขึ้นมาก่อนนะครับ
วันอังคารที่ไม่ได้ล็อก ไฟฉายปิด
เนี่ยไฟฉายตอนนี้หน้าจอยังไงอยู่นะ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เดี๋ยว
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ให้สว่างขึ้นมาก่อน คือจะมีเมนูไฟฉายอยู่ในหน้าจอล็อกเนี่ย
กล้องปุ่มไฟฉาย
มีกล้องกับไฟฉายใช่ไหมไฟฉายเราปิดอยู่เผอิญมือไปกดโดยไม่รู้ตัวปุ๊บ
ไฟฉายเปิด
ไฟฉายอาจจะเปิดแบบเนี้ยแล้วผมก็ปลดล็อก iPhone ปลดล็อกปุ๊บนะ
ข้อความ Facebook
ก็ใช้งาน Facebook
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ใช้งาน
ไลน์รายการใหม่
Line
38 รายการ
แต่ตอนเนี้ยไฟฉาย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เปิดอยู่ไหมผมไม่รู้หรอกครับไฟฉายเปิดอยู่ไหมไม่รู้ปัญหาคือ ไม่รู้ครับเพราะผมมองไม่เห็นว่าไฟฉายเปิดไหมแต่เผอิญไปเปิดไว้ เราสามารถที่จะ รู้ตัวได้เมื่อไหร่ รู้ตัวได้เมื่อเราล็อกหน้าจอเดี๋ยวผมล็อกหน้าจอนะครับกดปุ่ม power ปุ๊บ
ไฟฉายเปิดอยู่
เนี่ยเขาเตือนมาเลยว่าไฟฉายเปิดอยู่เตือนอัตโนมัติเลยนะครับ ฟีเจอร์นี้ ไม่ได้ยืนยันว่ามันใช้ได้อัตโนมัติเลยหรือไม่เพราะว่าผมก็ไปเปิดไปปิดหลายครั้งดังนั้นต้องไปเช็คดูนะครับว่าคุณเปิดฟีเจอร์นี้ ไว้สำหรับคนใช้งาน VoiceOver บน iPhone หรือเปล่าอ่ะ ก็ใช้ได้ตอน iOS 15 นะครับดังนั้นไฟฉายเปิดอยู่ตอนนี้เปิดใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องปิด ปึ๊บ
12:23 นาที
เราก็เข้ามาที่หน้าจอล็อกนะครับแล้วก็ป
วันอังคารัที่
ดไปที่
20 ไม่ได้ล็อก ไฟฉาย เปิด
ไฟฉายเปิดเนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งให้
ไฟฉาย ปิด
ปิดแล้วไหมครับปิดแล้วเนาะ คราวนี้ผมก็ปลดล็อก วิธีการนะครับที่เราจะไปเปิดใช้ฟีเจอร์นี้เพื่อให้
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
VoiceOver เตือนว่าเราเปิดไฟฉายอยู่ เตือนนะครับ วิธีการก็คือไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
ไปที่การตั้งค่านะครับ 1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
แตะสองครั้งเพื่อเปิด การตั้งค่า
หลังจากนั้นนะครับให้ไปหาเมนูการช่วยการเข้าถึงครับผมเดี๋ยวผมไปหานะครับ 1นิ้วปัดขวาไป
บลูทูธเปิด Cellular hotspot ส่วนบุคการแจ้งเตือน เสียง และการโฟกัส เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
อยู่ที่เมนูการช่วยการเข้าถึงในการตั้งค่าแล้วเข้าไปครับผม ผม1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงช่วยให้คุณกำหนดการทำงานของ iPhone ตามความต้องการแต่ละอย่างของคุณ การมองเห็น หัวข้อ VoiceOver เปิด ปุ่ม
มาที่เมนู VoiceOver นี่นะครับเข้าไปเลยครับก็1นิ้วปัดขวามาจนเจอ VoiceOver นะครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปกันครับ
VoiceOver เปิด
แล้วเมื่อ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ขออภัย แล้วเมื่อเข้ามาใน VoiceOver แล้วไปหาเมนูแสดงรายละเอียดกันครับผม1นิ้วปัดขวาไป
VoiceOver อ่านแตะหนึ่งครั้งเพื่อเลือก แตะสองครั้งเพื่อให้สิทธิ์เรียนรู้เพิ่มเติม ฝึกหัดใช้ Voice ความเร็วการอ่านออกเสียง ความเร็วการอ่านออกเสียงพูด ปุ่ม อักษรเร็ว ปุ่ม การจำ VoiceOver การแสดงรายละเอียด ปุ่ม
นี่นะครับมาอยู่ที่เมนูการแสดงรายละเอียดใน VoiceOver แล้วเข้าไปกันครับ1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ
เครื่องหมายวรรคตอน ปุ่ม
แล้วปัดไปหาหัวข้อนี้ครับ
กำหนดการแสดงเครื่องหมายวรรคอ่านออกเสียงคำอธิบาย อ่านออกเสียงการแจ้งเตือน การบอกการนำทางแบบ การแจ้งเตือนไฟฉาย เปิด ปุ่ม
ปัดขวามานะครับจนเจอเมนูนี้ เมนูนี้
การแจ้งเตือนไฟฉาย เปิด ปุ่ม
มาที่เมนูการแจ้งเตือนไฟฉายเมนูนี้ครับถ้าใครปิดอยู่ให้แตะให้เปิดนะครับวิธีการแตะก็กดเข้าไปเลยครับแตะสวิตช์ให้ปิดแล้วก็เปิดนะครับของพวกเราก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
การแจ้งเตือนไฟฉาย เปิด
ตอนนี้
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เข้ามาแล้วก็ต้องเลือกให้เปิดนะครับใครปิดอยู่เนี่ยผมให้1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดนะครับเท่านี้เองครับคุณก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วแต่ว่าการแจ้งเตือนนี้มีข้อแม้อย่างหนึ่งตอนนี้การแจ้งเตือนไฟฉายเปิดแล้วนะครับ โอเค
การ
เราลองเปิดไฟฉายใหม่เดี๋ยวผมลองเรียก Siri เปิดไฟฉายก็ได้ เปิดไฟฉาย
โอเค ฉันเปิดไฟฉาย
เปิด น่าจะเปิดไฟฉายให้แล้วนะครับ
ให้แล้ว
แล้วผมโฮมออกมาเล่นนู่นเล่นนี่ไป เขาจะเตือ
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
นต่อเมื่อเราล็อกหน้าจอเท่านั้น ตอนนี้ลองดูสิครับเปิดไฟฉายอยู่ไหมเปิดอยู่นะ ไม่เตือนไม่เตือนเลยนะไม่เตือนส่องมาที่หน้าผมเปิดไฟฉายอยู่ไหมเขาจะเตือนต่อเมื่อเราล็อกหน้าจอกดปุ่ม power ล็อกหน้าจอปั๊บ
ไฟฉายเปิดอยู่
เนี่ยไฟฉายเปิดอยู่แล้วเตือนครั้งเดียวด้วยนะผมลองลองปุ๊บ
12:26 นาที
ปลดล็อกแล้วตอนนี้ปลดล็อกไฟฉายยังเปิดอยู่ไหมเปิดอยู่นะ
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
กดล็อกใหม่อีกที บอกไหมเตือนไหมเตือนไหมเตือนไหม ไม่เตือนดังนั้นฟังดีๆว่าไฟฉายเปิดอยู่ตอนไหนนะครับดังนั้น วิธีเช็คอีกแบบก็คือในหน้าจอล็อกเนี่ย ปัดขวาไป
12:26 นาทีวันอังคารที่ล็อกอยู่ ไฟฉาย เปิด ปุ่ม
ไฟฉายเปิดก็1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้ให้
ไฟฉาย ปิด
ปิดนะครับดังนั้นเปิดไว้การแจ้งเตือนไฟฉายเปิดอยู่นี่ก็จะเป็นประโยชน์ สักนิดหนึ่งว่า Apple คิดถึงเรานะครับว่าเราเป็นคนตาบอดเผอิญไปปัดถูกเปิดไฟฉายโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามอย่างน้อยเวลาที่เราล็อกหน้าจอครั้งแรกก็จะมีการเตือนว่าไฟฉายเปิดอยู่ ให้ผู้ใช้งานได้รู้ว่าผู้ใช้งานที่เป็นคนตาบอดรู้ว่าคุณเปิดไฟฉายอยู่นะ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับขอบคุณที่พัฒนาสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับจากทาง Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตามมี พัฒนาการความรู้ดีๆ ลองส่งมาให้ผม ผมช่วยเผยแพร่ได้ เพื่อให้ เพื่อนๆคนตาบอดนำไปใช้งาน และตัวผมเองก็ได้มีคุณภาพชีวิตในการดำรงชีวิตประจำวัน การศึกษาอาชีพเนี่ยแค่บางครั้งเปิดไฟฉายทิ้งไว้ เครื่องร้อน แบตรั่ว เพราะว่าเราไม่รู้ตัวบางครั้งเองก็ มีฟีเจอร์แบบนี้ก็ช่วยเราได้ เล็กน้อยก็ตาม แต่ก็เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้สีโชควรินันท์บริการหมอคอม1414 plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมนะครับทุกๆช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นที่เพจ Facebook นะครับ1414 plus YouTube Channel นะครับ1414 plus รวมถึงหมอคอม1414 แล้วก็ บริการสายด่วนหมายเลข 1414 นะครับ ก็อยากติดต่อผมกด 9 และกด 1 นะครับ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10โมงเช้าถึงเที่ยง ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชัน Tap to Read บนระบบปฏิบัติการ iOS Android เข้าไปที่ห้องสมุดออนไลน์ แล้วก็เลือกในส่วนของรายการจากหมอคอมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกโทรมา สมัครเป็นสมาชิกกับทาง 1414 ได้นะครับ รับเฉพาะในส่วนของเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ 02 246 3835 แล้วก็ต่อ 310 นะครับ ได้ในวันและวันทำการ ยังไงก็ตามครับ ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว